สวัสดีค่ะ มาพบกับป้าเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าเมย์จะมาแนะนำ ทริคสำหรับ คนที่เตี้ยเอวสั้นขายาวนะคะ ว่าเราจะมีการใส่เสื้อผ้าอย่างไรนะคะ อาทิตย์ที่แล้วป้าเมย์บอกไว้ว่าคนที่เตี้ยแล้วคอสั้นเนี่ย นอกคือเราต้องแบบเลือกเสื้อที่เป็นลักษณะคอแหลมคอวีคอปาดนะคะ แล้วก็ทรงผมเนี่ยควรจะ มัดหรือตัดผมสั้นนะคะ เพื่อให้เห็นช่วงลำคอนะคะ คือเราก็เตี้ยเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าการที่เรา ตัดผมสั้น รวบผมขึ้นไปอย่างที่ป้าเมย์ทำอยู่ในวันนี้ หรือแบบใส่เสื้อที่เป็นลักษณะคอวีคอแหลมเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เห็นช่วงลำคอมากขึ้น แล้วมันก็จะเป็นการอำพรางสายตาทำให้เราอะดูสูงขึ้นดูเพรียวขึ้น ซึ่งจริงๆเราก็เตี้ยเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ คนที่แบบ ขายาว เอวสั้นนะคะ เราควรจะเลือกใส่เสื้อผ้าอย่างไรนะคะ คือคนที่เอวสั้นเนี่ยเวลาเราใส่เสื้อ ไม่ควรที่จะใส่เสื้อยัดเข้าไปในกางเกงหรือกระโปรง เราควรจะปล่อยชายเสื้อ ให้มาตกอยู่ตรงสะโพกแทนนะคะ ถ้าสมมติว่าคนที่ จะใส่คือคนที่จะยัดเสื้อเข้าไปในกางเกงหรือกระโปรงเนี่ยควรจะให้ได้ในระดับสะโพก นั่นก็คือว่าถ้าเราใส่กางเกงเราควรจะเป็นกางเกงพวกเอวสั้นนะคะ คือเขาเรียกว่าอะไรล่ะ กางเกงที่แบบเอวต่ำๆ เออเรายัดเข้าไปได้ แต่ถ้าเป็นกางเกงทรงสูง กระโปรงเอวสูงอะไรเงี้ย เราไม่ควรจะยัดเสื้อเข้าไปในกางเกงหรือกระโปรงลักษณะอย่างนั้นนะคะ สอง ถ้าเราจะใส่เข็มขัดควรจะให้ระดับเข็มขัดเนี่ยอยู่ที่แนวสะโพกแทนที่จะมาอยู่ตรงช่วงเอวนะคะ เพราะว่าการที่ใส่เข็มขัด แถวแนวเอวเราเนี่ยมันจะยิ่งเน้นทำให้ เห็นว่าช่วงบนเราเนี่ยสั้น ช่วงล่างยาว คือมันขาดความสมดุล คือถึงเราจะเตี้ยก็เถอะ แต่ว่าเราจะขาดความสมดุลในร่างกายเราไปเลยนะ คือแบบข้างบนสั้นแค่เนี้ย ข้างล่างยาวอย่างเงี้ย มันทำให้ดูแบบไม่สมส่วนนะคะ แล้วก็ เราก็พยายาม หาจุดเด่น เพื่อดึงดูดสายตามาอยู่ที่บริเวณใบหน้าเราแทนนะคะ อย่างเช่นการที่จะหาต่างหูที่มีลักษณะเป็นลักษณะแบบดึงดูดสายตา อาจจะเป็นพวงใหญ่ๆ หรือแบบ ที่มีลักษณะ ดึงดูดสายตาคนนะคะ อย่างแบบอาจจะมีสีสันที่สดใสหรืออะไรก็ตามที่เราชอบนะคะ หรือการใช้พวก วัสดุที่แบบ เอ่ออย่างเช่นพวกอะไรนะ เล่นแสงเล่นเอ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือดึงดูดความสนใจมาอยู่ที่บริเวณ